ไปอีกหนึ่งเรื่องราวช่วงนี้เข้าสู่ในช่วงของฤดูหนาวแล้วคุณผู้ชม ถ้าเข้าสู่ในช่วงนี้เนี่ยนะสิ่งที่จะตามมานอกจากในเรื่องของโรคที่มากับในช่วงของฤดูหนาวแล้ว สิ่งที่สำคัญคือฝุ่นละอองค่ะ ค่า PM 2.5 ในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะคะก็ต้องมีการดูแลกันอย่างเข้มงวดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานีได้มีการจัดกิจกรรมระดมพล กำจัดเชื้อเพลิงแล้วก็เผาเพื่อที่จะป้องกันไฟป่าแล้วก็ลดค่า PM 2.5 ค่ะ ที่บริเวณชายเขาผาลาดบ้านเพชรผาลาดหมู่ที่ 17 ตำบลตลุกดู อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านไปเป็นประธานในกิจกรรมระดมพลกำจัดเชื้อเพลิงและการเผาเพื่อป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมด้วยนายจามรเหล่าเมืองหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านักเรียนแล้วก็พี่น้องประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะก็ด้วยในคราวของการประชุมเตรียมการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2565 ถึง 2566 ครั้งที่ 1/2565 ที่ผ่านมาเนี่ยนะมติในที่ประชุมเนี่ยมีการ เห็นชอบให้จัดกิจกรรมระดมพลกำจัดเชื้อเพลิงเพื่อเป็นแนวป้องกันไฟในสถานที่ดังกล่าวค่ะ
เนื่องด้วยบริเวณนี้ค่ะเกิดไฟป่าบ่อยครั้งและเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งมีวัชพืชที่แห้งทับถมกันเป็นเวลานานเป็นแหล่งสะสมเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ค่ะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดไฟป่าขึ้นได้ซึ่งการเข้าระงับเหตุดับไฟป่าจะทำได้ยากเนื่องจากเป็นเขาสูงชันรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าถึงได้จึงต้องระดมพลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าร่วมกำจัดเชื้อเพลิงและจัดทำแนวกั้นไฟโดยระดมกำลังพลอุปกรณ์เครื่องมือเช่นเครื่องพ่นลมคราดจอบและอื่นๆเพื่อปฏิบัติงานให้เป็นไปตามหลักการของการป้องกันการเกิดไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ